ตายหรือเปล่า
ปีกตัดออก
สาม selection ยกมือ ยกเนี่ยยกเอา
ไม่รู้ยก
พี่ไม่พี่ออกความคิดเห็นอ่ะ
Selection
แล้วมึงอะไร
น้องก้าเอา
เอามึงก็เลือกสักอันดิวะ
เออ
ไม่ให้โหวตเลยถ้าเกิด
อาลูอาลู
อาลูสอง
อาลู
สามแล้วเมื่อกี้ selection นะ1 2 3 4 5 5เลขชื่อ
เอาแข่งมาด้วยเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
ออกนี่ออกนี่ก่อนออกนี่ก่อน มาก่อนเร็วยกมือได้มา มีสองชื่อนะเอาชื่ออะไรระหว่าง
มือได้ไหม
เป๊ปซี่หน่อย
ได้ selection กับ loop
Selection กับ loop
ยกเลยนะไม่ต้องอายใครอยาก
เดี๋ยวก่อนห้ามไม่ยก
ยกแต่พี่จะไม่ยกพี่เป็นกรรมการ
เย็นเตกำลังดังเลยนะเดี๋ยว
ก็ใช่ไง
พี่จ๊อบมันยกเลยนะ
เปลี่ยนเป็นยูซุปดิ
พี่ยะออกเสียงได้
ใครก็ได้เดี๋ยวนี้ได้เอาชื่อแรก selection เอายก
selection
selection ใครยก
selection
พี่จะนับค้างไว้ยก
ให้หนึ่ง
selection ยกมือ
Selection
บอกแล้วไง
เดี๋ยวพี่ยังอยู่เลย
เฮ้ยมี selection กับ loop
selection หนึ่ง selection ยกมือค้างไว้ยกมือนะค้างไว้นะ1 2 3 4 5 6 6นะ
พี่แม็กอะไร
6นะ
ยกไม่ได้
ด้วยเทียบ
ได้ยกได้เอา
เอาเมื่อกี้เจ็ดเอาต่อไปลูกยกมือ
ใครเอาลูก
ยกมือ
ไม่ยกนะ
ยกมือค้างไว้ค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้ยไอ้ลูกนะ
จบนะจบไหมจบนะ
จบลูก
จบแล้วนะ
เปิดเลย
เดี๋ยวแล้วใครเป็นคนออกแบบ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนปุ๊บ
ใครคนออกแบบ
เราหลายคน
ออกมาหลาย ๆ แบบแล้วส่งมาทางไหนทางเฟซทางไลน์ส่งทางไลน์ให้ดูนะ
ลงมาหลายคนขออาทิตย์หน้าจบเลยบอล
ภายในวันพุธขอแบบต้องเสร็จ
ไม่งั้นติดเกมนะครับ
วันพุธนะ
เอาเลย
แล้วแนวไหนครับวันพุธให้เสร็จนะ